สาวเวียดนามรายหนึ่งที่มีผู้ติดตามในช่อง YouTube ของเธอกว่า 1 ล้านซับ บุกพิสูจน์อาหารไทยว่ายอดเยี่ยมสมคำร่ำลือหรือไม่ แถมยังบอกด้วยว่าในฐานะชาวเวียดนาม ที่อาหารเวียดนามมักจะถูกนำมาเปรียบเทียบกับอาหารไทยอยู่เสมอ ดังนั้นฉันจึงต้องมาพิสูจน์ให้รู้ด้วยตัวเอง แล้วสุดท้ายผลจะเป็นยังไง โดยเรื่องราวดังกล่าวนะครับ เป็นเรื่องราวจากช่องอูเยนนิน ซึ่งเป็นสาวเวียดนามรายหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมัน โดยเธอได้มีการเล่าเรื่องราวนี้ไว้ในช่อง YouTube โดยเป็นชื่อเดียวกับชื่อของเธอ ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 1,300,000 คน โดยเป็นวิดีโอที่มีชื่อว่า What I Eat in Bangkok Thai Food Stole My Heart ซึ่งปกติแล้วนะครับ ในช่องของเธอจะไม่ค่อยได้มีการพูดถึงเรื่องอาหารสักเท่าไหร่ยกเว้นแต่อาหารเวียดนาม โดยเนื้อหาในช่องของเธอนั้นส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ชีวิตของสาวเวียดนามในประเทศเยอรมัน โดยเธอได้มีการเขียนไว้ในช่องคำอธิบายว่า หากคุณได้ดูวิดีโอของฉัน คุณก็จะรู้ว่าฉันเป็นคนชอบอาหาร และฉันมีชีวิตอยู่เพื่ออาหาร และนั่นมันก็คือเหตุผลที่ฉันคิดว่า ประเทศไทยก็คือสถานที่โปรดของฉันในการเดินทาง เพราะว่าพวกเขานั้นมีอาหารที่อร่อยมากแบบไม่รู้จบ โดยเธอได้มีการกล่าวไว้ในวิดีโอของเธอนะครับว่า ประเทศไทยเป็นสถานที่โปรดของฉันในการไปเที่ยวบนโลกใบนี้ และมันก็ไม่ใช่เรื่องของวิวทิวทัศน์หรือธรรมชาติแต่อย่างไร แต่มันเป็นเรื่องของอาหาร บางครั้งฉันรู้สึกว่าอาหารไทยดีกว่าอาหารของเราชาวเวียดนาม และในฐานะคนเวียดนามนี่ถือว่าเป็นคำชมที่สูงส่ง และฉันก็จะพูดว่าอาหารไทยนั้นอร่อยมาก และฉันก็อยากจะแบ่งปันความหลงใหลนั้นให้กับพวกคุณระหว่างที่ฉันเดินทางมาประเทศไทยในช่วงสั้นๆ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความชื่นชอบอาหารไทยของฉัน โดยทางคุณอูเยนได้มีการเริ่มต้นด้วยการไปทัวร์ตลาดนัดจตุจักรนะครับ โดยเธอบอกว่าที่นี่มีทุกสิ่งทุกอย่างขาย แต่ว่าเธอมาที่นี่เพื่ออาหาร โดยเธอได้มีการกล่าวไว้ในวิดีโอว่า ของที่เธอโปรดปรานอย่างหนึ่งในเมืองไทยก็คืออาหารทะเล เช่น ปลาหมึกย่าง ซึ่งฉันชอบมากถึงขนาดที่ฉันบอกสามีชาวเยอรมันของฉันว่า ถ้าฉันมีเวลาฉันจะมาแวะกรุงเทพช่วงสั้นๆ เพื่อมากินปลาหมึกย่าง และปลาหมึกย่างมันก็เผ็ดมาก ฉันไม่รู้ว่าคนไทยจัดการกับความเผ็ดในระดับนี้ได้อย่างไร และนอกจากนี้นะครับ ทางคุณอูเยนได้มีการกล่าวถึงของหวานไทยที่เธอโปรดปรานเมนูหนึ่งก็คือไอศครีมมะพร้าว โดยเธอได้กล่าวไว้ในวิดีโอว่า ด้วยความสัตย์จริง ฉันคิดว่าประเทศไทยมีไอศครีมมะพร้าวที่ดีที่สุดในโลก ฉันลองไอศครีมมะพร้าวมามากมาย แต่มันก็ไม่มีที่ไหนเลยที่จะมีรสชาติดีเท่ากับประเทศไทย ซึ่งที่ที่ดีที่สุดในกรุงเทพที่คุณจะสามารถหาไอศครีมมะพร้าวที่อร่อยที่สุดได้นั่นก็คือถนนข้าวสาร และนอกจากนั้นคุณอูเยนยังได้มีการกล่าวถึงเครื่องดื่มน้ำมะพร้าวนะครับว่ามีรสชาติที่ดีมากเช่นเดียวกัน โดยเธอได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ฉันเคยไปบาหลีมาแล้ว และที่นั่นก็มีมะพร้าวเยอะมาก แต่มันก็ไม่ได้มีรสชาติดีเหมือนกับมะพร้าวในประเทศไทย แล้วหลังจากนั้นนะครับทางคุณอูเยนก็ได้มีการเดินทางไปที่ food court ของ Terminal 21 เพื่อไปรับประทานอาหารที่ศูนย์อาหาร โดยทางคุณอูเยนได้มีการรับประทานต้มยำกุ้ง ซึ่งเธอได้บอกว่านี่คือเมนูที่ฉันชอบมากที่สุดในโลก โดยในช่วงหนึ่งนะครับ คุณอูเยนได้กล่าวข้อความที่น่าสนใจไว้ว่า ฉันเป็นคนเวียดนาม ฉันคิดว่าซุปของเวียดนามก็เป็นตำนานเหมือนกัน ดังนั้นฉันคิดว่า สิ่งที่ฉันพูดไปว่าต้มยำกุ้งนั้นอร่อยที่สุดในโลกนั้น นั่นคือคำชมที่สูงส่งมาก หลังจากนั้นทางคุณอูเยนได้มีการลองชิมยำวุ้นเส้น ซึ่งเธอได้แสดงความรู้สึกว่า นี่เป็นสลัดที่เธอนั้นชอบที่สุดในโลก โดยเธอได้กล่าวถึงเมนูนี้ไว้ว่า ฉันเคยกินมันเมื่อ 7 ปีที่แล้ว และมันก็เปลี่ยนชีวิตฉัน มันมีเครื่องปรุงหลายอย่างผสมผสานเข้าด้วยกัน แล้วเวลากินมันก็รู้สึกสดชื่นสุดๆ มันมีรสชาติที่เยี่ยมมาก และฉันก็ยังได้ลองทำเมนูนี้ที่บ้านในเยอรมันอีกด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรยอดเยี่ยมเท่ากับได้กินเมนูนี้ที่นี่ในประเทศไทย จนบางครั้งฉันคิดว่าฉันอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่ซะเลย เธอยังได้มีการพูดถึงไก่ผัดเม็ดมะม่วงด้วยนะครับ โดยเธอได้กล่าวว่า เธอได้ลองทำเมนูนี้ที่บ้าน และแฟนชาวเยอรมันของเธอก็ชอบเมนูนี้มาก จนถึงขนาดต้องกินทุกวัน แล้วหลังจากนั้นนะครับ ทางคุณอูเยนได้มีการกล่าวถึงเมนูของหวานของไทย โดยเธอได้กล่าวว่า ฉันคิดว่าประเทศไทยมีของหวานเยอะมาก และถ้าจะให้เลือก ฉันขอเลือกข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอันดับที่1ซึ่งมันเป็นของหวานที่สมบูรณ์แบบมาก โดยทางคุณอูเยนถึงขนาดบอกว่า เมนูนี้ทำให้ฉันไม่อยากไปไหน แล้วมันทำให้ฉันอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ต่อมาครับทางคุณอูเยนได้มีการพูดถึงเครื่องดื่มยอดนิยมของไทย นั่นก็คือชาไทย โดยเธอได้แสดงความรู้สึกไว้ว่าสำหรับชาไทยนั้นเธอดื่มเป็นประจำเมื่อมาประเทศไทย และมันก็ทำได้ง่ายด้วย โดยเฉพาะในเยอรมัน เพราะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เยอรมันนั้นมีผงชาไทยขาย แต่ว่าการที่ได้มาดื่มที่ประเทศไทยนั้นมันก็ดีที่สุดแล้ว ซึ่งหลังจากที่เธอได้กลับไปถึงเยอรมัน แล้วเธอก็ได้มีการกล่าวทิ้งท้ายไว้ในวิดีโอของเธอนะครับว่า หลังจากที่เดินทางมาประเทศไทย แล้วฉันก็มาถึงเยอรมัน ฉันก็รู้สึกมีความทุกข์ เป็นความทุกข์ที่เกิดจากการคิดถึงอาหารไทยมาก ดังนั้นฉันจึงลองทำอาหารไทยกินที่นี่ แต่มันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ครับผม และนั่นก็เป็นความรู้สึกของคุณอูเยนที่ได้มีการพูดถึงอาหารไทยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการเผยแพร่วิดีโอออกไปเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2023 นะครับ โดยได้มีผู้ชมวิดีโอของเธอกว่า 180,000 ครั้ง ก็ได้มีทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกครับ ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า คุณอูเยนคุณคือชาวเวียดนามที่เป็นผู้สนับสนุนประเทศไทยหมายเลขหนึ่งเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับความคิดเห็นนี้มาจากชาวไทยโดยเขาได้มีการแสดงความคิดเห็นว่า ในฐานะคนไทยที่ได้รับคำชมจากคนเวียดนามที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกดีมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยโดยท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นว่า รู้สึกดีใจมากที่คุณรักอาหารของเราสำหรับปลาหมึกย่างร้านส่วนใหญ่มีทั้งซอสหวานและเผ็ดคุณสามารถบอกคนขายได้ว่าให้ผสมซอสกันซึ่งตามปกติแล้วฉันก็จะผสมเพื่อไม่ให้มันเผ็ดจนเกินไปรักมากมายจากแฟนชาวไทยของคุณ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยท่านนี้เขาบอกว่าฉันซาบซึ้งมากที่คุณรักอาหารของเราคุณทำให้ฉันได้ระลึกว่าเมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็กฉันเพิกเฉยต่อศูนย์อาหารเหล่านั้นและไปรับประทานอาหารต่างประเทศบ่อยขนาดไหน ต่อมาครับมีชาวมาเลเซียท่านหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันอยู่ในมาเลเซียดังนั้นฉันจึงรู้จักกับอาหารมากมายที่มีรสชาติเผ็ดๆทั้งอินเดียฟิลิปปินส์มาเลเซียจีนและเวียดนามแต่ว่าก็ไม่มีอาหารประเทศไหนที่จะสามารถเอาชนะอาหารไทยได้ ข้อดีอย่างหนึ่งของอาหารไทยก็คือถึงแม้ว่ามันจะเผ็ดมากแต่มันก็มีรสชาติที่ดีมากเช่นกันแถมคุณยังสามารถปรับระดับความเผ็ดได้อีกด้วย สมัยฉันเรียนมหาวิทยาลัยฉันกินต้มยำเกือบทุกวันและในที่สุดมันก็ทำให้ฉันไม่ทานอาหารรสเผ็ดอื่นๆ เมนูโปรดของฉันก็คือต้มยำทะเลยำมะม่วงและไก่ใบเตยและบางครั้งฉันก็เปลี่ยนไปกินผัดไทยหรือว่าทอดมันกุ้งทั้งหมดทานคู่กับชานมไทยเย็นๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยลอดช่องซึ่งทั้งหมดก็เป็นเมนูที่สมบูรณ์แบบ มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นนี้ครับชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่า สิ่งที่คุณพูดมันตรงกับความคิดของฉันอาหารไทยอร่อยแล้วก็เผ็ดมากด้วยอาหารเวียดนามก็ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันในฐานะที่เป็นคนเดินทางมาทั้งสองประเทศทั้งไทยและเวียดนามฉันชอบทั้งสองประเทศ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ